เมื่อสตู spd มันเสียงดังวุ่นวายเกินกว่าที่จะทำงาน วันนี้อุงเอิงเลยอยากจะพาทีมงานมาฝึกนิสัยสั่งห้ามเสียงดังหนึ่งชั่วโมง ใครหลุดขำหรือเผลอส่งเสียงจะต้องโดนลงโทษ งานนี้จะปั่นขนาดไหนใครจะอยู่ใครจะไปมาลุ้นกัน เสียงอะไรอ่ะ
แม่มีช้อนยัง
ไม่มี ช้อนอยู่ไหน
ข้างนอกเสียงดังเกินไปปะทำงานไม่ได้เลยอ่ะ อุ๊ยเพื่อนชวนเล่นเกมพักทำงานมานั่งเล่นเกมก่อนดีกว่าค่ะ นี่ตอนเนี้ยเพื่อนเอิงอ่ะชวนเล่นเกมนี้ Crazy Fox เขามีกิจกรรมชวนเพื่อนมาเล่นเกมก็ลุ้นรับ True Money Wallet และ iPhone สิบสามฟรีตอนนี้
เกมอะไรอ่ะเกมอะไรอ่ะพี่เอิงเล่นด้วยดิ
พอ iPhone สามแล้วกูหูผึ่งเลย
หูผึ่งเลยอยากได้
ตัดงานเลยเกมอะไรนะเกมอะไรนะ
Crazy Fox มาเล่นด้วยกันเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่จะส่งโค้ดชวนไปเอาโค้ดของเรา
ได้ เดี๋ยวพี่ส่งให้โม
อ่ะแล้วโมส่งให้ใครอ่ะ
ไปหาเอาไปหาหาเอง
โอเคเล่นเกมต่อนี่เรามาขุดบ้านคนอื่นเลือกเลือกเลือกอุ้ยได้เงินเท่าไหร่ขอโทษด้วยนะคะบ้านใครก็ไม่รู้ โอ๊ยใครมาโจมตีเมืองเอิงอะอะไรเนี่ยสร้างใหม่สร้างใหม่ไม่เป็นไรเพื่อนก็ไม่เลิกเสียงดังสักที เอิงปิ๊งไอเดียแล้วเดี๋ยวเราไปชวนเพื่อนเล่นเกมด้วยกันจะได้ไม่หงุดหงิดคนเดียว
กูไม่อยากกินอันนี้กูไม่ได้ซื้อเอาเงินมา
โอ้
ข้าวเว้ย
โอ้ทุกคน
ถ่ายอะไรวะจะกินข้าว
ทุกคน มาเล่นเกมกันเถอะ
ซื้อใหม่เลยได้แล้ว
ทำไมไม่มีใครฟังเราเลยวะทุกคนมาเล่นเกมกันเถอะ
นี่ไงเล่นอยู่เอาเกมดิ
เกมอะไร
ไม่ใช่
ต้องมีของมาล่อรางวัลอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
ไอ้กี่ถ้วยไปยัง
มาเอารางวัลก่อนนะคะส่งไป
เอาสองเปล่ากัน
ทุกคนมาเล่นเกมกันเถอะ
มีเงินรางวัลไหมเนี่ย
นี่
กี่ล้านอะรวม
กันขาวไม่ใช่ใบลาออกนะ
โอเคทุกคนคะวันนี้เอิงอยากจะชวนทุกคนมาเล่นเกม
อ่า
ฮะ
เกมอะไรอ่ะ
อธิบายสิลูกช่องใครเนี่ย
เอาอยู่ที่เจ้าฟังเฉยเลย ก็คือวันนี้นะคะจะชวนมาเล่นเกมเสียงเงียบห้ามส่งเสียงแม้แต่แอะเดียวหนึ่งชั่วโมงเย้
มันควรดีใจเหรอ
เอาล่ะฟังกติกานะทุกคนกติกาก็มีอยู่ว่าหนึ่งเราจะแบ่งทีมนะคะเป็นสองทีมได้แก่ทีมอุงเอิงน้องญดาเต้แล้วก็เป๊ปปี้โอจีฟอ
อ่ะมาแล้วไงต่อ
เรามีเวลาให้หนึ่งชั่วโมงห้ามทุกคนส่งเสียงดังโดยเราจะมีแต้มชีวิตให้ด้วยทีมละสามแต้มสองทีมไหนที่ส่งเสียงดังต้องเข้าไปยังห้อง prop ห้อง prop จะมีวิกมีลิฟต์ให้แต่งตัวตลกตลกสามารถออกมาปั่นเพื่อนต่อได้แล้วหลังจากนั้นในนาทีที่สามสิบเราจะมีช่วงเวลา bonus time นะคะก็คือทุกคนสามารถส่งเสียงดังได้แบบเต็มที่แล้วทีมไหนที่ทำให้อีกทีมหนึ่งหัวร้อนได้จะได้รับแต้มเพิ่มขึ้นไปเลยส่วนทีมที่หัวร้อนก็จะไม่ได้ลดแต้ม
โอเค
สุดท้ายนะคะทีมไหนที่แต้มหมดจะต้องโดนลงโทษสุดโหดซึ่งยังไม่บอกว่าเป็นอะไรส่วนทีมไหนที่มีแต้มชีวิตเหลือเท่าไหร่นะคะนี่เราจะสุ่มจับฉลากเงินรางวัลสุดพิเศษไป
เหี้ยซองเปล่าซองเปล่า
วัดท่าไม้อะไรวะกระถิ่นไหมเนี่ย
ไม่ทันเลยมึงก็จะชวน
เข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว
วันนี้เขาสังคมไร้เงินสดกันแล้วเดี๋ยวโอนให้
อ๋อ
โอเคค่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วมาเริ่มเล่นเกมกัน โอเคค่ะก่อนอื่นให้เวลาห้านาทีในการจันส่งเสียงได้อยู่ให้ไปวางแผนกัน
ตะโกนก่อนเลยตะโกนก่อนเดี๋ยวไม่ได้พูดละ
ตกใจตกใจหมด
แบงค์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 
จับเวลาแล้วค่ะทีมาวางแผนกันก่อน
คือพวกที่ไม่พร้อมที่ต้องวางแผน
ใช่เราไม่
พร้อมตลอดเวลา
คือใครเข้ามาเราก็เนี่ยฉีดใจจบแล้ว
น้ำเปล่าไหม
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์
อืม ได้ไม่ได้ยินไหมไม่
ไม่รู้ไม่ได้ยินเลย
ไม่เป็นไรเสียง
<laughs>
ปิ๊บปิ๊บอะไรก็ไม่รู้
โอเคค่ะทุกคนเรามาเริ่มเกมกันเลยตอนนี้เวลาเที่ยงครึ่งนะคะเดี๋ยวบ่ายโมงจะถึงช่วง bonus time หลังจากนี้ห้ามทุกคนเสียงดังอีกต่อไป
แป๊บนึงนะมึงไอ้เหี้ยนี่คืออะไรอ่ะ
มึงโดนแล้วไอ้เต้
ไม่กูไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะมึง
มึงไม่รู้ว่าเป็นคนโดน
ไอ้คืออันนี้คือเราจะต้องไปแต่งตัวใช่ไหม
ใช่
ได้
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปวางแผนเมื่อกี้นี้เกือบสำเร็จแล้วว่าอุตส่าห์จับกางเกงในโฟร์ได้
วันหลังก็ดึงดึงไม่ให้ขาดเลยนะแบบมาถึงยืด
อ๋อแต่ว่าแบงค์อะมาช่วยทัดมันที่ติดตากล้อง
มาโอเคครับผมเดี๋ยวผมเราต้องแต่งตัวอ่ะหยิบมาเลย นี่คือถุงถุงน่องเหรอ
แล้วมันจะหากันเปล่าวะ
หาหา คือพี่ไม่ไหวขนาดนั้นแล้ว นี่เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้ไปด้วยครับผมพอถึงฮะเดินมาสวัสดีแล้วก็
เราจะขำเองแล้วกัน
โอเคค่ะทุกคนมาพร้อมเต้มองเห็นทางใช่ไหมเดินจุงลูกกบไปดิ
เร็ว
ทำไมมันรู้ด้วย เจ็บอ่ะ
ไม่รู้แก่ท่านตรงนั้นถึงตัวไปตอนนี้นะคะทุกคนแต้มเท่าแล้วนะ เหลือสองเหลือสอง
เต้เต้ผมขอโทษ
เดี๋ยวเราไปรอตรงตรงขอบแล้วพร้อมเปิดเราพุ่งไปเปิด
สองสอง
หาวอ่ะ
ต้องเป็นกระดิ่งกระดิ่งด้วย
เต้ไม่เป็นนะ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
หาไว้สัตว์
ไปเหลือหนึ่งชีวิตเหลือหนึ่งชีวิต
เหลือหนึ่งชีวิตแล้วนะครับ
โอ้ยทุกคนรอบนี้เอิงต้องขอขำไม่ไหวแล้วคือเหมือนจะตายอ่ะเมื่อกี้เนี้ย
ไอ้แบ๊กจะตายจริง
จุกมาก
โอเคค่ะตอนนี้ก็สรุปว่าชีวิตของทีมเอิงเหลือหนึ่งแต้มส่วนทีมจิ้งจอกเหลือสองแต้มนะคะ
โอเคครับผม
ครับผม
หมดเวลาตอนนี้เวลาพูดได้แล้ว
เสียงดังได้
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะครบครึ่งชั่วโมงเราได้เข้าสู่ bonus time สิบนาทีเรามาดูว่าช่วง bonus time จะมีทีมไหนที่จะสามารถเก็บแต้มชีวิตได้เพิ่มบ้างไหมเพราะถือว่าทีมเอิงอะเสี่ยงเราไม่อยากโดนแพ้นะถ้าเราเป็นคนคิดเกมอะ
แพ้แน่นอน
โอเคค่ะทุกคนมาก็คือเราสามารถส่งเสียงดังเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็ต้องทำให้อีกทีมหนึ่งหัวร้อนถ้าเกิดทำให้ทีมหนึ่งแสดงสีหน้าหัวร้อนได้เมื่อไหร่เราจะได้แต้มเพิ่มทีละครั้งทีละครั้งเลยไม่จำกัดเริ่มเวลา bonus time สิบนาที แบงค์เขาส่งคำชวนเล่นเกมไปได้ไหม
ได้แล้ว
นี่เกม Crazy Fox เกมนี้มันจะเป็นเกมสร้างเมืองซึ่งเราอะสามารถเริ่มสร้างเมืองของเราอะได้ด้วยการซุ่มจากการเล่นสล็อต
นี่สุ่มอยู่กำลังสุ่มอยู่ครับ
เรามาเล่นกันมันต้องมีคนหัวร้อนสักคนหรือวะดวลกันเลยไม่เขาก็แบงค์นี่แหละ
โอ้ตังผมมีเยอะ
ห้ามหัวร้อนห้ามหัวร้อน
ดุมดุมเต็มหมดแล้วเนี่ยเนี่ยโหดหมดแล้ว
เอ้า ทำไมอะทำไมสำเร็จก่อนเขาอีกได้ระเบิด โอจีตายแน่ฉันจะไปถล่มเมืองเธอบึ้ม
มีเกาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราสปินไปเรื่อยๆค่ะมันจะต้องได้ระเบิดอีกมาอีกแล้วมาอีกแล้วเอ้า
วายวายผมมีเกาะเยอะทำผมไม่ได้หรอกแม่
ไม่เป็นไรค่ะไปหาวิธีอื่นทำกันดีกว่าแต่ว่าน้องญดาอย่าลืมตอนนี้เขามีกิจกรรมชวนเพื่อนมาเล่นเกมลุ้นรับของรางวัลและ iPhone สิบสาม
อยากได้อยากได้
แล้วก็ที่สำคัญเกมนี้เราไม่ต้องเติมเงินในเกมด้วย
ทำไม
ก็เขามีแจก
อ๋อเล่นอันนั้น
ก็เดี๋ยวไปปรึกษาเต้หาวิธีมาทำลายพวกนี้ให้หัวร้อนก่อน
เฮ้ย
นี่มีคนหัวร้อนแล้วไงเมื่อกี้มีคนหัวร้อน
เออนี่นี่เย้ ไอ้ใส่นี่เลยโอ้จี้ใส่เอิงใส่เอิงกูไม่กลัวกูไม่กลัวไอ้เหี้ยอะไร ใส่เลย ใส่เสื้อโยนเลย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหาแมงมุมไอ้เต้กลัวแมงมุมเร็ว
เฮ้ยมันตายแล้ว
อย่านะนะเปลี่ยนสี
ไม่ใช่มันตายมันตาย
ไม่ตายไม่ไม่ตายไม่ตาย
มันรอไอ้นี่โก้เก่ง
ไม่มีไม่มีแบงค์ไม่หมด แบงค์ไม่มีแบงค์ไม่มีมีตัวเดียว
ไอ้แบงค์เมื่อกี้อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยู่ เฮ้ยหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนเมื่อกี้ได้อย่างนี้เลยเฮ้ยอย่าฉีดหน้าเลย
เฮ้ยอะไรอะไรไม่กลัวเฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเนี่ย เฮ้ยหัวร้อนแล้ว อันนี้หัวร้อนอยู่แล้วแม่ไม่ได้หัวร้อนแล้วนะเอาจริงเอาจริงร้อน
ทำร้ายร่างกายแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้หัวร้อน
ไหนๆเราก็เขาก็แต้มนำไปแล้วน่าจะดาใส่สุดเลย
แล้วมาเลยไหม
เฮ้ยร้อนอีกแล้วอ่ะแปดชีวิต สั่นนะเว้ย
เฮ้ยหัวร้อนหัวร้อน
รุนแรงอ่ะ
ไม่หัวร้อนไม่หัวร้อนไม่หัวร้อน
โอเคหมดเวลา หมดเวลาแล้ว โอเคค่ะสรุปนะคะตอนนี้ทีมเจ้าชายได้มีสองแต้มส่วนทีมหมาจิ้งจอกได้ไปหกแต้ม
ดูดิเขาตีผมช้ำเลยเพื่อนๆดูดิโอ้โห
มึงกระโดดเตะนะ
ใช่เหรอ
เอนดูโรคว่ำ โอเคครับเดี๋ยวรอเจอกันเกมช่วงที่สองช่วงสุดท้ายมาดูกันว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะเพราะว่าถ้าทีมนี้ชนะไม่ไข่แดงแน่นอน
โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาแปลงโฉมเพื่อนๆก็คือว่าเดี๋ยวเราจะเอาวันนี้ ยัดใส่ไว้ตรงนี้ก็คือแบบใส่เสื้อคลุมให้เดินมาเฮ้ยร้อนจังวุ้มอย่างเงี้ย
มันก็แปลกๆอยู่นะคะเกิดมายังไม่เคยทำแบบนี้เลย
กบมันจะตลก
ต้องทำท่าแบบแบบฮาๆเลยแบบปัดเลย
ต้องปัด
เออเออเออเต้นเป็นใช่ไหม
ไม่เป็นอะไรแต่ก็จะเต้น
เออ
พร้อมยังพร้อมยังเดี๋ยวผมออกไปรอ
นำไปนะคะ
เร็วเร็ว
คำถามครับตะกี้เพื่อนส่งเสียงดังนะ
อะไร
เพื่อนก็
ก็หนูคุณได้เต้ มึงโกหก
จะไปดำน้ำไหมเนี่ย
เหี้ยใครไป เหี้ยใครไป
เอาหมดเวลาครับหมดเวลาแล้ว
โอ้ โอ้ โอเคค่ะทุกคนมาสรุปแต้มกันเถอะตอนนี้แต้มของทีมเจ้าชายก็เหลือแค่
หนึ่งจบ
หนึ่งเลยนะ
หนึ่งจบ
ส่วนแต้มของทีมจิ้งจอกเหลือเท่าไหร่
สิบล้านครับผม
เฮ้ย สี่แต้มครับผม
โอเคค่ะทุกคนในเมื่อเกมนี้นะคะเราไม่มีใครหมดแต้มชีวิตก็จะไม่มีใครโดนลงโทษดีใจไหม
เย้
ดีครับผมดีครับ
ใช่ได้เดี๋ยวไปเอารางวัลมาให้ก่อน คือตอนนี้นะคะเราเตรียม gift voucher ไว้ทั้งหมด ห้าพัน บาท แสดงว่าเราจะแบ่งเป็นห้าซองด้วยกันเราสุ่มเลยแบบสุ่มแล้วก็จับใส่ซองตื่นเต้นว่ะทีมเราจะได้เงินเท่าไหร่เนี่ยเรามีโอกาสจับแค่หนึ่งครั้งเองอะอะไรเนี่ยคิดเองเกมเองก็มาแพ้เองโอเค ค่ะ โอเคค่ะเงินรางวัลสำหรับเกมนี้นะคะก็มาแล้วอย่างที่บอกทีมไหนมีแต้มเท่าไหร่จะได้สิทธิ์ในการจับ
วันนี้ได้สี่จกเลยนะ
ให้ทีมนี้จับ
ให้สิทธิ์ผู้ชนะก่อน
หนึ่งรอบแล้วเราก็สับมาหนึ่งจะให้ใครเป็นตัวแทนจับก่อน
เอาทีดีกว่า
ให้โอจีจับโอจีหลับตาดื่มดื่มอ่ะฝั่งเราให้น้องญดาจับไม่มีการเตรียมกันทั้งนั้นนะคะน้องญดาเอาญดาแม่นๆ
เฮ้ยไม่ให้แล้ว
ไอ้นอนมากเลยอ่ะ
มาเราเราเปิดเลยดีกว่า
มาเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ไอ้แบงค์ใบแรกไอ้แบงค์
เย้ กูบอกแล้วเยอะ
เช็คนี่เด้งหรือเปล่าไปขึ้นเงินที่ใคร
สอง
ขึ้นเงินที่เอิงเดี๋ยวโอนให้
หนึ่งเฮ้ยมีห้าร้อยว่ะ หกร้อยเก้าสิบ
ทีมผมนะได้ สี่พันสามร้อยสิบ บาท
นี่นะครับเอิงกำลังโอน
อ่ะ
โอนแล้วเนี่ยโอนแล้วนี่ดูด้วย
เย้เงินเข้าแล้วเย้เย้โว้โว้
ก็วันนี้เกมห้ามส่งเสียงดังหนึ่งชั่วโมงก็จบลงไปแล้ว
เย้
ไว้เอิงจะคิดเกมสนุกๆแบบนี้มาเล่นกับเพื่อนๆใหม่ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็
อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งติดตามด้วยบอกเลยว่าแจกจริงไม่มี fake news นะนะนะ
โอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนในเมื่อเล่นเกมกับเพื่อนๆก็ไม่ชนะเราคงจะต้องกลับมาเล่น Crazy Fox อีกครั้งหนึ่งเป็นเศร้านะคะแต่น้องญดาไม่เป็นไรพี่มีรางวัลปลอบใจเล่นเกมกับพี่ไม่ได้อะไรแต่ไปเล่นกับ Crazy Fox เดี๋ยวเขาจะมีกิจกรรมลุ้นรับรางวัลและลุ้นรับ iPhone ฟรีใครที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมง่ายๆดังนี้เลยค่ะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะเข้าเกมไปเล่นให้ครบสามด่านค่ะหลังจากนั้นกดเปิดโหมดกิจกรรม Invite Mania เชิญเพื่อนๆผ่านกิจกรรมนะคะหลังจากเชิญเพื่อนสำเร็จครบสามคนนะคะก็จะได้รับ True Money เก้าสิบ บาทไปเลยเสร็จแล้วนะคะเล่นต่ออีกให้มันครบแปดด่านก็ให้ทุกคนนะคะเข้าไปที่เพจหรือกลุ่ม Crazy Fox Thailand ค่ะแล้วเราก็ไปคอมเมนต์ใต้กิจกรรมนะคะโดยการแคปภาพหน้าจอพร้อมเลข ยู ไอ ดี ในเกมของตัวเองแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะก็ยังไงนะคะถ้าเกิดใครสนใจรีบเข้าไปดูข้อมูลที่หน้าเพจ Crazy Fox Thailand ได้เลยค่ะเดี๋ยวเอิงจะให้ลิงก์ไว้ข้างล่างนะสำหรับวันนี้ในเมื่อเราเป็นคนคิดเกมแต่เราไม่ได้รางวัลเลยเอิงก็จะไปลุ้นรับรางวัลกับเกม Crazy Fox เอาแล้วกันนะคะยังไงก็ไปแล้วบ๊ายบาย